สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Realme รุ่น C35 นะครับ รุ่นนี้จะอยู่ในราคา 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ รุ่นนี้ผมก็ได้มาตอนงาน Mobile Expo นะครับ ก็ผมได้มา 5,300 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือแล้วก็เข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ จะอยู่ในนี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายชาร์จ Type A to Type C นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับ ก็รูปทรงสวยน่าใช้ครับ ขอบเหลี่ยมดีไซน์สวยมากครับ ก็รุ่นนี้จะได้หน้าจอมาเป็น 6.6 นิ้วนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือนะครับ ด้านข้าง แล้วก็ด้านบนก็จะไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับ สามารถใส่ micro SD card ได้ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 นะครับ แล้วก็มาด้านล่างก็จะเป็นที่ชาร์จแบบ Type C นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นลำโพง ส่วนฝั่งนี้เป็นลำโพงสนทนานะครับเรามาดูข้างในนะครับว่ามีสเปคฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ ครับ เรามาดูสเปคภายในกันนะครับ รุ่นนี้ก็จะได้ชิปประมวลผลเป็น Unisoc T616 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น RAM 4 นะครับ ความจุ 64 กิกนะครับ เครื่องประมวลผล Octa Core นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ไม่ได้เร็วอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสำหรับใช้งานทั่วไปเล่นไลน์เล่นโซเชียล TikTok Facebook อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือจะดู YouTube ได้นะครับ หน้าจอก็จะเป็น Full HD นะครับ Android ได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันนะครับ ที่ผมอัพไปก็เป็นเวอร์ชัน11 นะครับ ส่วน UI เนี่ยก็จะเป็น Realme UI R Edition นะครับ ก็สเปคทั่วไปก็ประมาณนี้ครับ มาเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ 4G Dual SIM นะครับ Bluetooth ก็จะเป็นแบบ 5.1 นะครับ แล้วก็เรื่อง Wi-Fi ก็รองรับ 5G ด้วยนะครับ แล้วก็มี Android Auto โดยรวมอุปกรณ์เครื่องนี้ก็ให้มาครบครันนะครับ Realme C35 ให้ขนาดมาหน้าจออยู่ที่ 6.6 นิ้วใหญ่สะใจ ความละเอียดเป็น Full HD Plus และเป็นแบบ 60 Hz ชนิดหน้าจอเป็น IPS นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์สามารถชาร์จ fast charge ได้อยู่ที่ 18 วัตต์นะครับ ใช้เวลาราวๆอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่สามารถใช้งานหรือเล่น YouTube อะไรอย่างนี้ได้เกือบตลอดทั้งวันเลยนะครับ Realme C35 สามารถแบ่งหน้าจอแยกกันเป็น 2 แอปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ผมเปิดแอปแผนที่ไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเปิดแอป Grab ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ดูก็คือเข้ามาที่ Recent App นะครับ แล้วก็กดไอคอนตรงแอปตรงนี้ แล้วก็กดแยกหน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงนี้กด Map ไป อันนี้ก็จะสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ แต่จะไม่สามารถขึ้นลงได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือแบ่งได้ 2 หน้าจอเท่านี้ครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่น่าใช้ดีครับ มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ สีสวยมาก เป็นแบบเงาสะท้อนแบบนี้เลยนะครับ มาด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นแบบขอบเหลี่ยมนะครับ สามารถจับได้ถนัดมือมากครับ เวลาจะสแกนนิ้วก็แค่สแกนตรงนี้ มันก็มาแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับ Realme C35 มาพร้อมกับเลนส์กล้องหลังขนาด 50 ล้านพิกเซล เลนส์มาโคร 2 ล้านพิกเซล เลนส์ B&W 2 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 1080p 30 frame rate กล้องหน้ามาพร้อมกับกล้อง 8 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ 720p 30 frame rate นะครับ มาในส่วนของการดูวิดีโอกันบ้างนะครับ หน้าจอรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ 1080p นะครับ ก็ดู YouTube ได้ปรับความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับ แล้วก็มาในส่วนของลำโพงนะครับ เราลองมาฟังเสียงลำโพงนะครับ มาพูดถึงข้อดีนะครับของ Realme C35 รุ่นนี้ก็ข้อดีก็อยู่ตรงที่หน้าจอใหญ่นะครับ ความละเอียดก็เป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็สามารถเล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยได้เกือบทั้งวันเลย หรือดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยก็เต็มตาดีครับ แล้วก็มาในข้อเสียนะครับ เป็นข้อพิจารณานะครับ ก็คือ 1 เรื่องลำโพงนะครับ ลำโพง speaker เนี่ยกำลังขับเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดังเท่าเจ้าแบรนด์อื่นนะครับ แต่ก็สามารถพอฟังได้ครับ แล้วก็เรื่องการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเวลาฟังจากหูฟังเนี่ยก็จะมีอาการเบาเช่นกันนะครับ ถ้าเทียบจากแบรนด์อื่นนะครับ แล้วก็ GPS เนี่ยก็มีอาการ delay บ้าง อย่างผมเอาไปขับ Delivery อย่างเงี้ย ก็จะมีอาการ delay ชัดเจนนะครับ มันจะไม่ค่อย real time เท่าไหร่ ก็อยากให้เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับ โดยรวมข้อสรุปก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เล่นอะไรทั่วไปเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้สบายๆเลยนะครับ ก็ผมก็จบขอการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนกดถูกใจหรือกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ